เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup 7:12 น.อลงกรณ์ย้อนอันวากินยาผิดมาจากไหนเพิ่งคุยกันเป็นอย่างดีกลับมาแถลงเรียกร้องอีกยืนยันพรรคประชาธิปัตย์ไร้ปัญหาเตรียมเชิญมาคุยอึดอัดใจอะไร 7:29 น.ธนวัฒน์คาดปลดล็อกเฟส5ผับบาร์คาราโอเกะเงินสะพัด 15,000 ล้านถึง 30,000 ล้านบาทต่อเดือนดีต่อระบบเศรษฐกิจ 7:43 น.สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยห่วงเสียส่วนแบ่งตลาดให้คู่แข่งหล่นเป็นอันดับ3ของโลกแล้วรัฐบาลต้องจริงจังเพิ่มผลผลิตต่อไร่ ล่าสุด 7:56 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยประเทศไทยฝนลดลงยกเว้นภาคเหนือและภาคใต้ตอนล่างฝนตกหนักบางแห่งขณะกรุงเทพและปริมณฑลมีฝน20%ของพื้นที่ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup